สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมนะครับมาพอกันอีกแล้วครับกับบ่าวมืด Channel ครับพี่น้องครับผม นะครับรายงานตัวแล้วพี่น้องนะครับผมนะครับมื้อนี้ สิพาชมนะครับบรรยากาศบ้านๆนะครับผม นะครับบรรยากาศเลี้ยงกบนะครับเนาะนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับเลี้ยงไว้กินครับผมนะครับ เอากบมาตั้งแต่น้อยๆนะครับบ่แม่นของบ่าวมืดดอกครับผม นะครับเป็นของเพื่อนบ้านเนาะครับเนาะ เห็นกับ ไปถ่ายครับไปถ่ายเบิ่งนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะนะครับการเลี้ยงกบนะครับเลี้ยงไว้กินเนาะครับเนาะนะครับมีพื้นที่น้อยๆนะครับผมสามารถเลี้ยงได้ครับผมเลี้ยงไว้กินเนาะครับเนาะนะครับ เลี้ยงไว้กินนะครับอันนี้เลี้ยงตั้งแต่น้อยๆนะครับตั้งแต่เป็นกบ ตั้งแต่เป็นลูกฮวกเนาะครับเนาะ ลูกฮวกน้อยๆนะครับเพิ่นซื้อเป็นกิโลครับผม นะครับซื้อเป็นกิโล 2-3 กิโลนะครับปล่อยตั้งแต่น้อยๆครับผม นะครับตอนนี้ก็ใหญ่แล้วครับผมเป็น เกือบปีแล้วครับผมเกือบเป็นปีนะครับเนาะนะครับกบก็ใหญ่ส่ำนี้แล้วครับผมเพิ่นก็ เอาไปกินครับผมบ่ได้ขายเนาะครับเนาะเฮ็ดเลี้ยงไว้กินครับผม นะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะครับเนาะก็ให้หัวอาหารจักเล็กน้อยนะครับเนาะ นะครับ เลี้ยงแบบบ้านๆเฮานะครับผม นะครับ ถ้าเลี้ยงหลายก็สามารถขายได้เนาะครับเนาะสร้างรายได้นะครับพี่น้องครับผมนะครับ เลี้ยงแบบบ้านๆเฮานะครับ มื้อนี้ก็บ่าวมืดก็ เห็นเนาะครับเนาะเห็นเพิ่นเลี้ยงกบนะครับเลยขอถ่ายนะครับเนาะ ขอถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ นะครับกบก็ใหญ่พี่น้องเบิ่งโตมีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวมืดก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมืดนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ